สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการจักรวาลในจานข้าว วันนี้เราอยู่ตรงที่สวนบ้านปั้นดินครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับเมนูอาหารพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งก็คือน้ำพริกมะอึก ถ้าภาษาใต้บ้านผมก็จะเรียกว่าน้ำชุบลูกอึก ซึ่งคนที่จะมาสาธิตการทำเมนูนี้ก็คืออดีตอาจารย์ละมุนบุญพรานชูนะครับ ผมก็จะเรียกว่าป้ามุนสวัสดีครับป้ามุน
ค่ะ
อ่าแต่เดี๋ยวผมจะให้ป้ามุนไปสาธิตการทำน้ำชุบลูกอึกให้ผมกินนะครับ แต่ให้คนทางบ้านได้ชมด้วยว่า ขั้นตอนการทำน้ำชุบลูกอึกมีอะไรมั่ง ซึ่งตอนนี้เราจะเริ่มจากการเราไปห้าตอนมะอึกกันก่อนนะที่บ้านป้ามุนเดี๋ยวเราตามไปเลยครับ อ่าเนี่ยครับลูกอึกเป็นพืชตระกูลมะเขือนะครับ มันจะมีข้นเหล็กๆตรงรอบๆก้องพ้นนะครับ
เก่งส้มก็ได้นั่น
เออ อ๋อ ตอนนี้ครับอ่าป้ามุนก็ได้เก็บวัตถุดิบให้เราคือต้นลูกอึกนะครับถือว่าพอสมควรแล้วครับการทำน้ำชุบอีกหนึ่งครกนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปตามกันว่าขั้นตอนการทำน้ำชุบลูกอึกให้ร้อยในสูตรของป้ามุนเนี่ยทำปันปื้นนะครับเดี๋ยวเจอกันครับผม วัตถุดิบนะครับวัตถุดิบสำหรับทำน้ำชุบลูกอึกจะเห็นว่ามีไม่มากนะครับอ่าคือว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายด้วยครับเนี่ยมีประกอบโดยหลักๆคือนี้นี่ปีซอสครับอ่านี่กระเทียม หอมแดง หอมแดงคือเป็นของที่มีอยู่ในครัวแล้วครับที่สำคัญแล้วก็คืออันนี้ครับ
อ๋อ
เคย เคยเคยยางซึ่งกะตัววัตถุดิบหลักก็คือ ลูกอึกครับตัวนี้ลูกอึก อ่าหลังจากนี้ป้ามุนก็จะมาทำให้เราได้ว่าน้ำชุบลูกอึกจะเป็นบันปลือนะครับ อันนี้คือวิธีการทำลูกอึกนะครับ การจัดการตัวลูกอึกนี่ก็คือเอามีดนะครับขูดข้นออกขูดข้นในออก น้ำชุบลูกอึกนี่ป้ามุนจำได้ไหมว่าป้ามุนเริ่มรู้จักครั้งแรกที่ว่าทำกินเนี่ย นานหรือยัง
รู้รู้จักแล้วตอนนู้นตอนเราไม่แม่นู้นแม่ถ้าไม่กินแล้วแบบมีลูกอึกพอก็ว่าเออเอาแต่ที่น้ำจุบ
อ๋อ อ่าอ่าอ๋อแต่คือเรารู้จักมาจากเมนูน้ำชุบเนี่ยนะไอ้ลูกอึกเนี่ย รสชาติมันเปรี้ยวๆป้ามุนไหนนี่
เปรี้ยว
อ๋อ ที่ต้องทิมไอ้ไอ้มันเนียนมากไหมป้ามุน
ไอ้เป็นสอเคียนได้
อืมคือคือไม่บางทีไม่เข้าใจว่าคำว่าเนียนไอ้มันแรกพอระดับไหนที่ว่ามาใช้ได้ก็นับไปเลยครับสามร้อยที่ นี่แหละครับตัวชูรสของเราคือ
ใส่เลยใส่เลยรูดเลยรูด
กะปิหรือเคยนะครับอ่า ใส่หมดเลยนะป้ามุนนะ
จ้ะ
อ่าโอเค เคยจีนะมันมันพอผ่านความร้อนเคยมันจะทำให้รสชาติมันหอมขึ้น
มันมันได้อม ว่าบางคนบางคนก็ใช้เคยดิบเอาใส่ใน
อ่าทีนี้นางเอก
เออใส่เลย
เส้นน้ำตาลอะไรยังมาบน
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะอ๋อ ครั้งแรกนะครับการกินน้ำชุบลูกอึกของผม อืมผมมันร้อยมามุนบ่
มันร้อยนะ
นี่ไม่ต้องเติมเลยนะ
ไม่ต้อง
น้ำตาลไม่ต้องเติมเลยมัน
เนี่ยเนี่ยไม่ต้องใช้
เดี๋ยวมันว่านกันมาได้เหรอ
เคย
อ๋อ
เคยก็ร้อย
อืมเอาฝีมือปลามุนไม่ต่างเลยนะเคยอย่างไม่ได้ติดร้อย <laughs> ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับอ่าจักรวาลในจานข้าววันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับสวนบ้านปันดินที่ควนขนุนนะครับสำหรับเมนูถัดไปจะเป็นเมนูอะไรอีกก็อยากให้ทุกคนลองอ่าติดตามดูครับตามช่องของเรานะครับอ่ากับเมนูของรายการจักรวาลในจานข้าววันนี้ก็ขอขอบคุณป้ามุนมากๆนะครับที่อ่ามาช่วยสร้างสีสันให้กับรายการจักรวาลในจานข้าววันนี้อ่าต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ